สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะสวัสดีนะครับผม อ่ามาวันนี้มาเยี่ยมเยือนป้าซอถึงที่เลย มาดูกิจการป้าซอโอ้โหนะครับใหญ่โตมากตอนนี้
ใหญ่โตจะเพิ่มอีก
อ่าจะเพิ่มอีกใช่ไหม โอ้ โอ้โหเพิ่มอีก
เพิ่มอีก
สุดยอดมากนะครับ
สามหม้อสี่หม้อ
สามหม้อสี่หม้อเลยเหรอ
นู่นดูหม้อก่อนดูหม้อก่อน
เหรอ
เออดูกล่องก่อน
โอ้โห
เออดูกล่องก่อนดูหม้อก่อน
โอ้ดูหม้อก่อนเนี่ยโอ้โหนะหม้อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะหมด
ไม่ทัน
เตอร์โอ้โหนี่ สามสี่หม้อเลยขายวันหมดข้าวสามสี่หม้อถือว่าไม่ธรรมดาเอาก๋วยเตี๋ยวทำหรือเปล่าเนี่ยป้าซอ
ก๋วยเตี๋ยวทำเตามันพังแล้วไม่ได้ทำ
อ๋อเตาพังเนาะ
ไม่ได้ขายมาสามวันแล้วเตาพังแล้วจะไปซื้ออยู่
เออแล้วมีมีไอ้ลูกค้ามาถามหาไหมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ยังไม่ ถามถามทั้งวัน
เหรอโอ
แต่ไม่มี
้ นี่เนาะ สุดยอดมาก
มีมีครบวงจร
โอ้นี่ครบวงจรเลยนะโอ้โหป้าซอนี่สุดยอดมาก โอ้ขาย
วันละสามหม้อเอง
ขายขายอ่าตอนเช้ากี่โมง
ตอนเช้าตื่นขายเจ็ดโมงขายขายเด็กนักเรียนไปโรงเรียน
เจ็ดโมง อ๋อเจ็ดโมงใช่ไหม เอาจากนั้นตีห้าครึ่งก็ต้องออกแล้วสิ ต้องมาทำนะ
ตื่นตีห้าครึ่ง
เหรอ โอ้
ตื่นตีห้าครึ่ง
อ่า นี่
เพราะเราทำหลายอย่างพี่แดงคนเดียว
อ๋อโอ้คนเดียวเนาะ
ข้าวมันไก่ก็ต้องทำ
โอ้โหข้าวมันไก่ก็ทำอีกโอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊ว
นี่นะครับเอฟ ซี ก็ว่างๆก็แวะมาอุดหนุนได้นะอ่าแถวนี้เขาเรียกอะไรนะซอยอะไรนะ
กี้ บ้านน้อยนวลพิกุล
โอ้บ้านน้อยโนนพิกุลเนาะอ๋อนี่ ก็ แวะๆมาได้เข้ามาไม่ลึกเนาะประมาณสักสองโลได้เนาะ สองโล
สองโล สองโลไหม
สองโลประมาณสองโลเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับ
เรียกว่า อืม
อ่า
หุงข้าวไว้รอบเย็นอีกหม้อนึง
โอ้โห รอบเย็นอีกเนาะ
เพราะว่าเราขายรอบเย็นอีกทุ่มหนึ่งถึง
นี่นะครับเอฟ ซี นะครับโอ้โห
ถึงสองทุ่ม
ก็ ใหญ่เลยละนะครับ
ใหญ่ยังไม่พอยังทำอีก
เออมีโต๊ะ อ๋อ ต้องขยายกิจการแล้วนะครับเนาะโอ้โห นี่ต้องทำอีก อันนี้ก็มาอุดหนุนป้าซอนะครับ
หนูไม่มีคนไปส่งพี่แดงถ้ามีคนไปส่งเราจะขายดีกว่านี้
เหรอ
อืม
อ๋อต้องมีคนส่งใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขามี Delivery ด้วยเหรอมีแบบ แบบมี
มันไม่มีคนส่งให้หนู
เยอะไหม
อืมที่ละ
คนที่สั่งเนี่ยโทรสั่งโทรสั่ง
โทรสั่งอะถ้าว่ายี่สิบกล่องอะหนูจะไปอยู่เพราะหนูต้องเรียกสามล้อไป
อ่า อ๋อยี่สิบกล่อง
เออ
อย่างเป็นอ่าเขาเรียกว่าโรงงานหรือเป็นไอ
ส่วนมากจะเป็นอบต
อ๋ออบตใช่ไหมูอ๋อ
พวกคร พวกโรงเรียน
เออ
แล้วก็อสม
อสมด้วยเหรอโอ้โห สงสัยต้องมาทำงานกับป้าซอซะแล้ว
วัน วันเดือนเดือนก่อนแล้วก็ได้ร้อยเจ็ดสิบกล่อง
โอ้โห
อบต
อบตใช่ไหมแล้วแถวโรงพยาบาลมันก็ใกล้เนาะโรงพยาบาลเนี่ย
ของคุ้มใหม่ ไม่ไม่โรงพยาบาลไม่ได้มาส่งไม่ได้ไม่ได้
เหรอ โอ้โห
ไม่แต่อบต
นี่ อ๋อ อบต
อบตหนองผืออบต
อ่า
คุ้มคุ้มเก่าไม่แต่คนไกลๆนะมาสั่ง
ใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้ขาย เราไม่ได้ขายแพงเราขาย
อ๋อ นี่ไม่ได้ขายแพง
อย่างนี้ก็แค่สี่สิบบาท
โอ้ สี่สิบ โอ้โห นี่ เออ
ข้าวมันไก่ก็เริ่มต้นยี่สิบบาท
ว้า โอ้โห มันก็ถูกนี่ โอ้โห ใครๆก็ต้องมากินที่นี่อะเนาะ หลายที่เลยเข้ามากินที่นี่อ่ะ
ได้
ใช่ไหม โอ้โห นี่เนาะ
ได้ลูกค้า
ฮะ
ได้ลูกค้าตาม
อ่า
เทศบาลเทศบาลอบตพวกนั้นเขามาเทศ
อ๋อ อ่า
เทศเทศบาลคุ้มใหม่เขามาสั่งที่เป็นร้อย
โอ้โห ถังเป็นร้อยเหรอ เอาถ้าเกิดเขามีประชุมมีอะไรกันนี่ก็สั่งเลยใช่ไหมโอ้โห
นั่นแหละ สั่งเลยแต่แต่ว่านี่นี่หน่อยหกเจ็ดกล่องนะมีคนสั่งแต่หนูไม่มีหนูไม่ได้รับไปเพราะหนูไม่ได้ไปส่ง
เหรอ อ๋อ
แล้วไปส่งไม่ได้ทำคนเดียว
เออ ใช่ดิ เราทิ้งร้านไปมันก็ไม่ใช่ที่ใช่ไหม
ได้ไม่ได้แต่ว่าถ้าว่ายี่สิบกล่องนะหนูจะจ้างสามล้อ
จ้างเขาอ๋อ
จ้างสามล้อไปส่ง
เหรอ ค่าเอาเท่าไหร่ประมาณ สามสิบบาท สี่สิบบาท อะไรประมาณ ห้าสิบบาทเนี่ยประมาณนี้ไหม
ไหน
ค่าสำล้อเขาฮะ
ค่าสามล้อก็หกสิบบาท
หกสิบบาทใช่ไหม อ๋อ เที่ยวหนึ่งใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
ไปกลับก็
แต่ถ้าน้อยกว่านั้นมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
ถ้าถ้าว่าต่ำกว่ายี่สิบหนูไม่หนูไม่ได้ให้ไปส่ง
เออ มันเนาะ
ครั้งก่อนนั้นได้ยี่สิบห้าบ้านน้องผือไปต้อง
อ๋อ
ต้องจ้างสามล้อไป
อืม
ถ้าน้อยไม่ได้ไปส่ง
เออ
ถ้าว่าหนูมีคนส่งนะหนูจะขายดีแต่หนูไม่มีคนส่ง
เออ แน่นอนเหมือนกันเลย ก็เขาเขาคงใจนี่แล้วเนาะ เขาคงจะติดแล้วล่ะ ถ้าเกิดเขากินฝีมือแล้วก็
ใช่
แล้วก็มันไม่แพงมาก พอไม่แพงมาก เขาก็ จะสั่งเรื่อยๆ
สั่งเรื่อยๆข้าวมันไก่ก็เขาบอกว่าขายแล้วได้อะไรก็ได้ขายไงทำไมเขาบอกเขาซื้อที่ตลาดตั้งห้าสิบของยายยี่สิบบาท
เออ เออใช่ไหม เออ <chuckles> เอาแล้วอะรสชาติเป็นไง
<laughs> รสชาติเขาเขาไม่รู้เด็กๆเขาว่าอร่อยกว่าในตลาด
แล้วอร่อยกว่าในตลาดอ๋อ
เราก็ไม่รู้เราก็ว่าของ ใครๆก็ว่าของใครอร่อยนะเนาะ
อ่า
แต่ว่าของ
โอ้โห
ของเราก็ขายประมาณนี้แหละพี่แดงหนูก็ขายประมาณนี้
อ่า มีน้ำซุปน้ำซุปด้วย
นี่
โอ้โห มีครบเลย
ก็มีโคตรก็ต้มไก่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ทำมาสามวันแล้วไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าข้าวมันไก่นะก็ต้มน้ำเอาต้มได้อยู่
อ๋อ อ๋อต้ม อ่า
แต่ว่าน้ำมันจะไม่ร้อน
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันไม่มีต้มหม้อต้ม
ต้มนะ ใช่ ก็ต้องไปไอ้นี่สิป้าซอไอ้อะไร
จะไปซื้อเตาทำแก๊สอยู่แต่ว่าคนไปซื้อ
เหรอ ทำแก๊สเอาเหรอ
อืมเพราะว่าถ่านมันเตามันแตกไปแล้วนั่นไง
ถ่าน อ๋อ เอาเราซื้อเตาถ่านมาไม่ได้อะ
เตาถ่านก็หนูก็ว่าไปซื้ออันที่ที่ของมันพอไอ้ไอ้นั่นน่ะมันแม่ไอ้นั่นน่ะเหมือนเหมือนทอรี่น่ะก็จะดีอยู่
ใคร แบบไหน
เหมือนเหมือนตะวันทำขนมอยู่น่ะถ้าทางจะดีกว่า
แบบไหนเว้ย
เหมือนตะวันทำขนมกล้วย
แบบไหนเว้ยไอไอเป็นแก๊สเหรอ
เออเป็นแก๊สไงแล้วก็ตั้ง
เป็นแก๊สฟู่แก๊สใหญ่เหรอ
เออถ้าทางจะดีกว่าเอามาต้ม
อ๋อ
เหมือนข้าวต้มมะขามก็ได้ที่ข้าวต้มมะขามถ้าทางจะดีกว่าหนูว่าเตานี่มันแพงสามร้อยสี่ร้อยน่น
อ๋อ เหรอ
กับซื้ออันเหล็กอันนั้นมามันจะดีกว่า
ไอเตาเตาถ่านเนี่ยสามสี่ร้อยเลยเหรอ
ก็หนูให้ โคไปซื้อสี่ร้อยน่น
เหรอ
เออแถวนี้นะไม่มีใหญ่อย่างนี้น่ะ
อ๋อ อ๋อ
ต้องไปซื้อที่เต่างอย
โอ้ไปเตางอยด้วยเหรอ
เออหนูไปมาแล้วไม่มี
เอาแล้วที่นี่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหนูไปหามาแล้วมันไม่มีอันใหญ่
อ๋อเหรอมีอันเล็กอืม
มันมันมีแต่อันอันกลาง หม้อหนูมันใหญ่ไง
อืม
แต่ไปใส่ไม่ได้
ถ้าซื้อเตาแก๊สแบบไอ้ฟู่มา
เออนั่นแหละเตาแบบนั้นแหละหนูว่าจะไปอยู่แต่อีกคนพาไปยังไปทำงาน
แบบ อ๋อ อ๋อเหรอเอาแล้วหลานหลานยังทำงานที่ปั๊มอยู่เปล่า
อยู่ทำ
เออเหรอ
มันมีลูกแล้ว
อ๋อเหรอ
มันมีลูกชาย
วันนั้นผมมาเจอมันทีอยู่ที่ปั๊มแหละ
มันมีลูก
เออผมถามมันมาผมมาเติมน้ำมันไงผมบอกเอ้า เออผมบอกปะซอเป็นไงบ้างเขาบอกโอ้สบายดีขายของดีอยู่เขาว่างั้นเออไอไอคนที่ไปที่นู่นบ่อยๆอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
ใหญ่มันมีลูกมีเมียแล้ว
ใช่ไหม อะไร อ๋อ
ก็ทำงานที่ปั๊มมันได้ตั้งหมื่นห้าแล้วมันไม่ไปไหน
เหรอโอ้ไม่ไปไหนเนาะถ้าทำที่ปั๊มอะนะ
ใช่
นี่นะ โอ้บ้านอะไรนะ ข้าวมันไก่
ริมทาง
อ่า โอ้โหริมทาง
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่โอ้โหนี่ เอฟ ซี ครับ
บ้านหลังก็แวะมากินได้เออ
เอาแวะมา ผมทางจำทางเข้าได้แล้ว
จำได้แล้วจะดูเอามันก็ไม่ได้ยากหรอก
อ่าจำทางเข้าได้แล้ว
มันไม่ได้ไกล
อืมใช่ไหม
มันไม่ได้ไกล